สวัสดีครับ วันนี้ก็ ตอนเย็น วันที่ 9 นะครับ กรกฎาคม 2558 นะครับ ที่ป่า คานะครับป่าคาใหญ่ของเรา มีน้ำนะครับมีน้ำพอดีฝนตก 2 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำ มันจะ สิ้นเดือนนี้เราจะพรึบนะครับพรึบพรึบ ขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ชำไว้ตั้ง เป็นครึ่งเดือนนะครับตอนนี้ คิดว่าก็คงจะเห็นผลงานนะครับ ก็เป็นข่าเหลืองทั้งหมดนะครับ ฝั่งโน้นก็ขึ้นบ้างแล้วนะครับ ปลูกก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งน้ำมาครับวันนี้น้ำชลประทานมาเอาเข้าบ่อเตรียมไว้ถ้าเกิดฝนแรงอีกนะครับ ก็ปล่อยน้ำใส่เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับมีน้ำตลอด ภาพโดยรวมนะครับ เย็นนะครับวันนี้เย็นประมาณสัก 6 โมงนะครับ เป็นป่าข้าว ท่ามกลาง ป่าข้าวอันเขียวขจีนะครับเพราะว่าถูกน้ำฝนมา2 วัน 3 วัน เขียว ช่วงเย็นนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ